ณบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย เปิดมิติใหม่ของการศึกษาทางด้านศาสตร์แห่งความเชื่อ เปิดตัวรายวิชา GE หนึ่งหกแปด วิชาการมูเพื่อธุรกิจอย่างเป็นทางการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการให้ผู้ประกอบการที่มีความสนใจศาสตร์ทางด้านนี้ได้เข้ามาศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม และสามารถนำไปปรับใช้กับธุรกิจของตนเอง เพื่อช่วยเพิ่มกำลังใจในการทำธุรกิจให้เติบโตและก้าวหน้าขึ้น อาจารย์ไอซ์กรณ์รักจิรัชภาบริรักษ์อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญ ด้านศาสตร์โหงวเฮ้งความงาม จัดพิธีจบการศึกษา GE หนึ่งหกแปด รุ่นที่ หนึ่ง พร้อมพิธีมอบเหรียญ GE หนึ่งหกแปด โหราศาสตร์เกียรติยศในหัวข้อโหราศาสตร์นำชีวิตสร้างธุรกิจพัฒนาสังคม พร้อมนำเสนอผลงานนักศึกษาที่สามารถนำไปใช้ได้จริง หลังจบหลักสูตรในภาคเรียนนี้
ครับผมมาถึงกลุ่ม ห้า ของเราแล้วนะครับ ไอต้องบอกก่อนนะครับว่ากลุ่ม ห้า นี้เป็นกลุ่มที่ present มีความสวยงามมากๆครับ เพราะว่ากลุ่ม ห้า เป็นกลุ่มในเรื่องของการรับรู้ในตัวของ emotion หรือในเรื่องของอารมณ์นั่นเองครับ กลุ่ม ห้า นี้เป็นกลุ่มนะครับที่ชื่อว่ากลุ่มลูนาวากลุ่มลูนาวานะครับจะทำเกี่ยวกับในตัวของน้ำหอม คุณเชื่อไหมครับว่าแค่คุณได้กลิ่นในตัวของน้ำหอม คุณจะสามารถรู้ได้ แล้วจะทำให้คุณนะครับมีความบันเทิงแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่กำลังเรียนอยู่ ก็จะทำให้คุณนะครับมีความจำที่ดีมากขึ้น จากในเรื่องของการสูดดมกลิ่นหรือได้กลิ่นน้ำหอมจากกลุ่มลูนาวานั่นเองครับ คุณจะสามารถทราบในตัวของ Lucky Number ของคุณ ว่าคุณ Lucky Number อะไร และที่สำคัญคุณรู้ไหมครับว่าแต่ละคนนั้นมี Personal Code ของตัวเอง ไอขอยกตัวอย่างเลยนะครับว่าอย่างเช่น ถ้าเกิดสมมติว่าคุณอยากมีเสน่ห์คุณเป็นนักแสดง คุณจะต้องใช้น้ำหอมกลิ่นเบอร์ สาม และกลิ่นเบอร์ หนึ่งครับ เพราะว่าในตัวของน้ำหอมกลิ่นเบอร์ สาม นี้ จะเป็นน้ำหอมที่เสริมในเรื่องของเสน่ห์ครับ แล้วก็ที่สำคัญถ้าเกิดสมมติคุณอยากมีความมั่นใจ นั่นก็คือคุณจะต้องใช้น้ำหอมกลิ่นเบอร์หนึ่งครับ หรือถ้าเกิดสมมติว่าคุณมี personal code เลข เจ็ด นั้นหมายความว่าคุณจะมีเสน่ห์เย้ายวนต่อเพศตรงข้าม เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติคุณอยากได้เรื่องไหน คุณสามารถเลือกใช้น้ำหอมจากกลุ่มลูนาวาได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากประสบความสำเร็จ หรืออยากมีแฟน อยากมีความรักน้ำหอมลูนาวาสามารถช่วยคุณได้ รายละเอียดของกลุ่มลูนาวาจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปฟังกลุ่มลูนาวากันได้เลยนะครับ
เกี่ยวกับกลุ่มผมนะครับ กลุ่มผมคือน้ำหอมนะฮะ ก็ชื่อลูนาวา ลูน่าแปลว่าพระจันทร์นะฮะ ส่วนนาวาแปลว่าชีวิต แล้วความหมายของมันก็คือความสวยงามแล้วก็ความอ่อนโยนนะครับผม
ทำเป็นเกี่ยวกับน้ำหอมจะมีเลข lucky number แล้วก็เป็นเอ่อ เอ่อกลิ่นแต่ละกลิ่นก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ ก็ แต่ละบุคคลเนี่ยก็จะ รู้ลักษณะนิสัยได้จากกลิ่นน้ำหอมที่ใช้ค่ะ ส่วนเลข lucky number เนี่ยก็จะมากะก็จะมาจากการนำเลขเอ่อวันเดือนปีเกิดนะคะนำมาบวกกันก็จะได้เลขเฉพาะแต่ละบุคคลนะคะ
ก็คือแต่ละคนก็จะมีเลขเกิดของแต่ละคนวันเดือนปีเกิดก็มาใช้คำนวณกันนะครับผม ว่าน้ำหอมแต่ละคนนะเหมาะกับหมายเลขอะไรของตัวเองครับคือต้องพูดก่อนว่าตอนนี้โมเดลธุรกิจอะครับ ยังไม่ได้ทำขึ้นมาครับแต่ว่า เราได้แนวคิดเกี่ยวกับธุรกิจนี้จากอาจารย์ไอซ์แล้วก็วิชามูเพื่อธุรกิจครับผม ผมเลยคิดว่าแม้อาจจะยังทำไม่ได้แต่ผมคิดว่ามันมีแนวทางของมันในอนาคตได้ครับเป็นวิชาที่สนุกดีครับพูดตรงๆเลยว่าทำงานร่วมกับหลายคณะก็แปลกใจดีเหมือนกันครับ แต่ก็มีความปั่นของแต่ละคนดีครับ ขอคณะกรรมการช่วยเก็บรับ กลุ่มผมน้ำหอมของผมไปพิจารณาด้วยนะครับ
รู้นะว่าเพราะทุกกลิ่นคือพลังแห่งความมั่นใจ
รู้นะว่าเพราะทุกกลิ่นคือพลังแห่งความมั่นใจ